French with Adi. บทสนทนาเรื่องการแนะนำตัว comment se présenter มีคำอธิบายท้ายบทนะครับ
ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ
Bonjour, je m'appelle Ying.
Enchanté, Ying. Je m'appelle Leonardo, mais appelle-moi Léo.
Qu'est-ce que tu fais?
Je révise mes cours de français.
Je peux réviser avec toi?
Oui, bien sûr, assieds-toi.
Merci.
Coupez, coupez. เรามาฟังช้าๆ ชัดๆ กันอีกรอบนะครับ trois deux un ça tourne.
Bonjour, je m'appelle Ying.
Enchanté, Ying. Je m'appelle Leonardo, mais appelle-moi Léo.
Qu'est-ce que tu fais?
Je révise mes cours de français.
Je peux réviser avec toi?
Oui, bien sûr, assieds-toi.
Merci.
โอเค เรามาดูคำอธิบายกันเลย Bonjour, je m'appelle Ying. Bonjour. Je m'appelle Ying. Bonjour อย่างที่บอกนะครับ คนฝรั่งเศสเมื่อเจอกันครั้งแรกจะต้องทักทายคำว่า Bonjour อยู่เสมอ หากเป็นกลางคืนก็เป็น Bonsoir มันจะเป็นพื้นฐานมารยาทสังคมของคนที่นั่นนะครับ Je m'appelle Ying ฉันชื่อหญิง บางคนอาจจะถามว่าสามารถใช้คำว่า je suis ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือได้และก็ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วคำว่า je suis มักจะใช้กับสถานการณ์ที่มีการรู้จักกันก่อนหน้านั้น มีคนแนะนำหรือได้คุยกันมาก่อน แล้วเพิ่งมาเจอหน้ากัน เขาก็จะทักกันว่า je suis หญิง เพื่อจะบอกว่าฉันคือหญิง แต่หากไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน หรือไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จะใช้คำว่า je m'appelle มากกว่านะครับ Enchanté หญิง Je m'appelle Leonardo. Enchanté ยินดีที่ได้รู้จัก หากสังเกตประโยคนี้นะครับ ฝ่ายชายไม่ได้กล่าวทักทายหญิงว่า bonjour นะครับ แต่จะใช้คำว่า enchanté แทน ซึ่งก็ทำได้เช่นกันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ประโยคหนักเกินไป ก็จะตอบสั้นๆว่า enchanté Je suis enchanté ยินดีที่ได้รู้จัก มาดูคำที่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ Je suis ravi ก็ได้นะครับ Heureux de faire votre connaissance. Heureux de faire ta connaissance. Je m'appelle Leonardo. ฉันชื่อ Leonardo จะสังเกตว่าฝ่ายชายก็ยังตอบว่า je m'appelle อยู่ดีนะครับ Mais appelle-moi Leo. แต่เธอเรียกฉันว่า Leo ก็ได้ จะสังเกตว่าฝรั่งไม่ค่อยมีชื่อเล่นกันนะครับ ส่วนมากชื่อเล่นก็จะมาจากฉายาที่เพื่อนๆให้กัน หรือไม่ก็เป็นตัวย่อของชื่อจริงนั่นเอง ในกรณีนี้ฝ่ายชายบอกว่า appelle-moi Leo ให้เรียกฉันว่า Leo ได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็อาจจะพูดว่า tu peux m'appeler Leo. Tu peux m'appeler Leo ก็ได้เช่นกันนะครับ Qu'est-ce que tu fais? เธอทำอะไรอยู่ แต่ถ้าอยากถามอย่างเป็นทางการก็สามารถถามได้ว่า Que faites-vous? หรือ Qu'est-ce que vous faites? Je révise mes cours de français. Je révise mes cours de français. ฉันกำลังทบทวนบทเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่ Réviser แปลว่าทบทวนนะครับ หากกำลังทบทวนคณิตศาสตร์ก็จะเป็น Je révise mes maths. Je révise mes maths. หรือจะเป็น Je révise mes cours de maths. ถ้าเป็นประวัติศาสตร์ก็จะเป็น Je révise mes cours d'histoire. Je révise mes cours d'histoire. สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการออกเสียงตัว R นะครับ ผมแนะนำให้ออกเสียงโดยการใช้ฮอนกฮูกนะครับ แล้วกระแทกเสียงมันเข้าไป มันจะเป็น ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ Je peux réviser avec toi? Je peux réviser avec toi? ฉันสามารถติวกับเธอได้ไหม หรือว่าฉันสามารถทบทวนกับเธอได้ไหม Oui, bien sûr. Assieds-toi. ได้สิ นั่งเลย Bien sûr เพื่อนๆให้สังเกตนะครับ เวลาเขียนอย่าลืม accent circonflexe บนตัว U ด้วยนะครับ Merci คนฝรั่งเศสเมื่อถูกปฏิบัติดีแล้ว มักจะพูดคำว่า merci อยู่เสมอหรือว่าขอบคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปตามร้านค้าและมีการทอนเงิน เขาจะตอบว่า merci Couper couper cut cut ผู้กำกับหนังเวลาจะพูดคำว่า cut คนฝรั่งเศสจะใช้คำว่า couper นะครับ trois deux un ça tourne มันก็เป็นการนับถอยหลังนะครับ สาม สอง หนึ่ง ça tourne ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คงแปลได้ว่า rolling นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเวลาถ่ายทำภาพยนตร์ ถ้าภาษาฝรั่งเศสส่วนใหญ่ที่จะใช้กันก็คือ ça tourne หรือไม่ก็ action ส่วนถ้าเป็นกองถ่ายอังกฤษก็ใช้คำว่า rolling หรือไม่ก็ action นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆ อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า Au revoir.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเรา Au revoir.